สวัสดีครับ สวนกิติธราครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าเวลาเราปลูกผักเนี่ยเติมน้ำน้อยกับเติมน้ำมากเนี่ยในการเริ่มต้นปลูกเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง คลิปนี้ไม่ยาวครับพาเพื่อนมาดู เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนข้องใจนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าต้องเว้นช่องว่างหนึ่งนิ้ว คนบอกว่าเติมเต็มไปเลย มาดูครับ เพราะว่าผมปลูกผักเนี่ยผมจะปลูกทุกๆสามวันครั้งสี่วันครั้ง ครั้งละประมาณ ห้าสิบสี่สิบ ลัง ก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วครับ ถ้าปลูกแบบขายจริงๆจังๆก็ห้าปีแล้วแหละ สภาพก็บ้านๆเลยเนี่ย เดี๋ยวพามาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม ช่วงนี้เก็บผักขายก่อนอายุมาเกือบสองเดือนแล้วมั้ง เนี่ยให้ดูรากหน่อย แบบนี้เนี่ย ผมให้ดูคือตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเหมือนพู่กันเนี่ย อันนี้คือเราเติมน้ำจนเต็มเลย เต็มปิ่มเลย แล้วปลูกรากจะออกมาแบบนี้ มามาดูตรงนี้ผมทำให้ดูลังใกล้กันเลย ผมกะจะมาทำคลิปก่อนเก็บขายดีนะ ไม่เก็บขายไปก่อน ลังนี้เติมไม่เต็ม เติมแค่ก้นกระถาง คือเติมระดับแค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ แค่ก้นกระถางตรงนี้ มาดูครับว่ามันจะเป็นยังไง รากมาแค่นี้ อ่ะ ขออนุญาตนะครับ จับคาไว้ เพราะว่าเราเติมน้ำแค่นี้ รากเขาก็จะมาไม่เต็มหรอกครับ เขาก็มาแค่นี้แหละ แล้วก็มาเป็นบานเหมือนกระโปรงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย นี่คือการเติมน้ำไม่เต็ม เพราะเรากลัวว่าต้นพันธุ์จะตาย เติมแค่นี้พอเว้นช่องว่างหนึ่งเซนสองเซนก็ว่ากันไป สภาพจะมาแบบนี้ ในขณะเดียวกันรังติดกันผมเติมน้ำเต็มเลย แตกต่างไหมครับ นี่ ต่างไหมครับ ดูครับ จากที่เมื่อกี้ออกมาเล็กจิ้วเลย ตอนนี้เนี่ยออกมา สวยกว่า ออกมาเต็มกว่า เต็มรูปแบบกว่า เนี่ยฮะ แตกต่างกันนะครับ เมื่อกี้ออกมาแค่ตรงปลาย อันนี้ออกมาเต็ม ดังนั้นเนี่ย เวลาปลูกผักเติมน้ำน้อยกับเติมน้ำเยอะเนี่ย นี่ฮะ สิ่งที่มันต่างกันตรงนี้เลย มันจะทำให้รากสวยไม่สวยต่างกันเลย มันจะออกมาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นี่ฮะ จิ้วเดียว นี่ฮะ เติมน้ำเต็มกับไม่เต็ม ตอนเนี้ย นี่เริ่มมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้เก็บหมด เดี๋ยวผมพามาดูว่าต้นเล็กผม ผมปลูก แล้วผมเติมน้ำเต็มแบบนี้จริงหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมาต้นพันธุ์มีน้อย แล้วก็ ลูกสวนก็แย่งไปหลายรุ่นเหมือนกัน เพราะเขา ทำต้นพันธุ์ไม่ได้ รุ่นนี้ก็เลยไม่ให้ใครเลยเนี่ย จะปลูกเองเนี่ย ปลูกวันนี้แหละครับเนี่ย สวยๆ อ่ะ ดูต้นไซส์นี้ก่อนก็ได้ น้ำจะเกือบเต็มนะฮะ เขาก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ จะเริ่มออกมาแล้ว ตัวนี้ต้นพันธุ์ที่ยืดนะฮะ ที่ปลูก นี่ก็ต้นพันธุ์ที่ยืดเหมือนกันที่ปลูก ต้นพันธุ์ยืด ถ้าผมไม่ปลูก อ่า ลูกค้าผมก็ไม่มีผัก ผมก็ต้องปลูก ผมพามาดูต้นเล็กๆ น้ำเต็มเลย นี่ฮะ เขาก็จะเริ่มมาแบบนี้ คือเราเริ่มได้ตั้งแต่ต้นเล็กเลย ต้นเล็กผมจะเติมน้ำเต็มก่อนปลูกเสมอ เพราะว่าไม่อย่างนั้น มันจะรากมันจะออกมาไม่สวย ดูฮะแป๊บเดียวเองน้ำลดแล้วเนี่ย น้ำจะลดแล้วนี่ฮะ รากเขาจะเริ่มออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ เริ่มออกมาตั้งแต่ด้านบนแบบนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ เติมเต็มไปเลย เขาไม่เป็นไรหรอก ถ้าเติมไม่เต็มรากจะออกมาไม่สวย เพราะว่าผักสลัดน่ะ รากสวยต้นสวย รากใหญ่ต้นใหญ่ แค่นี้เลยครับ รากขาวไม่ขาวก็อยู่ที่ปุ๋ยด้วยนะครับ ต้องใช้น้ำสะอาดในการปลูกไหมเนี่ยน้ำผม ผมไม่วัดค่าน้ำด้วย ลูกสวนก็น้ำประปา น้ำธรรมชาติ น้ำบาดาลเนี่ย ก็ปลูกกันแค่นี้นะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนมาดูว่าถ้าเราปลูกผักสลัดเนี่ย เติมน้ำในรังก่อนปลูก น้ำเต็มรังกับน้ำน้อยเนี่ย มันจะแตกต่างกันไหมเนี่ยฮะ ดู รากก็จะเริ่มออกมา นี่ฮะ ต้นไม่สวยก็รากก็แทงข้างมาเหมือนกัน นี่นะครับ มันก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับ ในการทำให้รากผักสวย มันก็เริ่มได้ตั้งแต่ตอนที่เราปลูกนั่นแหละครับ เติมน้ำน้อยก็ตามสภาพที่ผมให้ดู พามาดูอีกนิดนึง เผื่อเพื่อนๆข้องใจว่ามันจริงหรือเปล่า ไปลองดูได้ครับ ผมเติมเต็มเลย เต็มจนมันแบบ ท่วมฟองน้ำตรงนี้เลยตอนที่ปลูก นี่ฮะ เติมไม่เต็มก็เป็นแบบนี้ เห็นแล้วก็สงสาร สภาพต้นก็ต่างกันอยู่นะฮะเนี่ยนี่ ตรงนี้ดูฮะ ดูให้เห็นชัดๆไปเลย ไปปรับใช้เอานะครับ ไม่ยากครับทำผัก อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ